สัญญาณไฟเขียวให้คนข้ามถนน ตำรวจก็ยืนอยู่ตรงนั้น แต่ยังกล้าฝ่าไฟแดงออกมา เมื่อเห็นคนทำผิดปุ๊บจับปั๊บได้เร็วขนาดนี้คือคุณตำรวจจราจรจากสน.วัดพระยาไกร ไม่ใช่สไปเดอร์แมนแต่อย่างใดนะคะ
ได้ออกไปเดินหน้าที่บริเวณหน้าโครงการ EAT บริเวณที่ผมวอซี่อยู่นั้นเป็นทางข้ามม้าลายจากลานจอดรถเป็นสัญญาณไฟเขียวให้คนข้ามได้ทางม้าลายนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติใช้เยอะมากครับโดยเฉพาะเวลา 4 ทุ่มครับนักท่องเที่ยวก็จะกลับที่พัก
ทางม้าลายที่มีคนข้ามเยอะขนาดนี้ โดยเฉพาะชาวต่างชาติ แต่ก็ยังมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
มันก็จะมีช่วงที่คนเดินข้ามขาดตอนกันนิดนึงครับผมได้ยินเสียงมอไซค์แล้วว่ามันผ่านสัญญาณผมก็เลยได้หันไปเรียกให้หยุดรถครับ คือจริงๆผมก็ว่าก็ดุเขาครับดุในชั่วโมงนั้นนะว่าทำไมไม่ดูไฟอะไรเงี้ยจะรีบไปไหนอะไรเงี้ยครับปฏิกิริยาของคนที่เดินข้ามมีการต่อว่าต่อขานบางคนก็บอกว่าให้จับเลยจับเลยครับ
คนที่อยากให้จับยังรวมถึงชาวเน็ตที่เข้ามาดูคลิปนี้เกือบ 2 ล้านวิว นอกจากจะชื่นชมคุณตำรวจแล้ว ยังอยากให้จับคนที่ฝ่าฝืนกฎด้วย แต่ความเป็นจริงแล้ว กฎในการขับขี่เพื่อให้คนข้ามทางม้าลายต้องทำอย่างไรบ้างคะคุณตำรวจ
เมื่อเจอทางม้าลายให้ชะลอความเร็วรถให้ช้าลงและห้ามแซงรถคันอื่นภายในระยะ 30 เมตรก่อนถึงทางม้าลายและเมื่อเห็นมีคนกำลังจะเดินข้ามทางม้าลายให้หยุดรถให้คนเดินข้ามไปก่อนนะครับกฎหมายจราจรฉบับใหม่นะครับได้ออกประกาศบังคับใช้กฎหมายกรณีไม่หยุดรถให้แก่คนข้ามทางม้าลายมีโทษปรับใหม่ครับสูงสุดไม่เกิน 4,000 บาทจากเดิม 1,000 บาทนะครับและตัดคะแนนใบขับขี่ทันที 1 คะแนนครับจริงๆนะมันชนก็มีความผิดทางด้านอาญาด้วยครับ
แต่ไม่ใช่ผู้ขับขี่เท่านั้นนะคะ คนเดินเท้าก็ต้องเคารพกฎเหมือนกัน อย่างพี่คนนี้จะข้ามถนนตอนไฟคนข้ามยังแดงอยู่ ก็อันตรายมากๆเลยค่ะ
มีประชาชนที่พยายามจะเดินข้ามถนนบริเวณตรงทางม้าลายแต่ก็ยังเป็นสัญญาณไฟแดงห้ามคนเดินข้ามอยู่ซึ่งผมก็กลัวว่าเขาจะไปถูกรถชนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามอาจจะมองไม่เห็นก็จึงได้ดึงไว้ครับดึงไว้ 4-5 วิครับรอให้เป็นสัญญาณไฟเขียวคนข้ามครับ
การไม่ข้ามทางม้าลายนอกจากอันตรายถึงชีวิตแล้ว ยังมีโทษด้วยเหมือนกันนะคะ
สำหรับคนเดินเท้านะครับถ้าทางม้าลายแล้วมันมีสัญญาณไฟ รอครับต้องรอให้เป็นสัญญาณไฟเขียวคนข้ามก่อนครับหากไม่ใช้ทางม้าลายหรือสะพานลอยภายในระยะ 100 เมตรนะครับจากทางข้ามต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 500 บาทและหากไม่ใช่ทางม้าลายหรือสะพานลอยภายในระยะ 100 เมตรจากทางข้ามแล้วถูกชนถือว่าคนข้ามถนนมีความผิดด้วยนะครับ
ถนนเป็นพื้นที่สาธารณะที่ทุกคนต้องเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม ไม่ใช่แค่เฉพาะรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ แต่ยังรวมถึงจักรยาน คนเดินเท้าหรือผู้ใช้รถเข็น การที่ทุกท่านช่วยกันเคารพกฎจราจร ก็จะช่วยให้พื้นที่สาธารณะนี้ปลอดภัยสำหรับทุกคนค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ฝาก ขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ศึกษาและเคารพกฎจราจรด้วยนะครับ และขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชน การทำความดีนั้นถึงแม้ไม่มีใครเห็นแต่เทวดาเห็นนะครับ
จ่าเฉยที่จริงไม่เคยเฉย พร้อมรับใช้ประชาชน ครับ